ไสล่ะ มันไปอยู่ไส ไปจับส่งมันขึ้นไป เห็นบ่ล่ะ
เห็นอยู่เด้ นี่เด้
เอา ข่มหัวมันลงเด้อ เออ ไป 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 ส่งข้ามกำแพงเข้าไปในวัดพุ้น โอ้ย ถือว่าโชคดีนะเนี่ย
บ่เฮ็ดหยังดอก
เออ ใส่เมือง เมืองหางมันเมือง โอ้ย มันย้าน ว่ามันหยุมบ่เฮ้ย
ค่อยๆ เอาดอก เออ อย่าหยุมติล่ะ ห้อยสิเอาปล่อย
สิเอาไปปล่อย
เออ แม่พ่อเขาสิ
เดี๋ยว
เอาไปขัว
ห่วย ห่วย มันคือปักเขาเลิกแต่ทางนี้ ไป
ที่เก่าเวลาเดิม
ที่หม่องนี้ตัวที่เขาจับมันเข้าแต่กี้ ไป เอาข้ามกำแพงเข้าไปพุ้น จับโยนเข้าไปเลยพ่อ ไป
เออ อย่าออกมาเด้อ
เออ อย่าออกมา รักษาตัวรอดเป็นยอดดี ไป <laughs> ยังสินำเข้าไปเมืองอยู่ โอ้ย จักออกมาหยัง <laughs> ไป